ลงมิ้งออยนะ คือมาใกล้ๆหน่อยมันมันเห็นหมดไหม คืออย่างนี้นะครับ ไอ้รองเท้านะฮะมันมันลง มิ้งออยได้หลายประเภทนะฮะ คือยิ่งถ้าเป็นสีดำอ่ะ มันลงได้เลยนะฮะ เอามือลงก็ได้ หรือจะลงยังไงก็ได้ แต่มันจะมีรุ่นที่มันเฉพาะจริงๆ อย่างเช่น เช่นแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ หรือแปดศูนย์แปดห้าแบบเนี้ย มันจะมีลงที่แบบเฉพาะหน่อย แต่ว่าการลงแบบนี้นะฮะอ่า ลงได้หลายวิธี ใครจะลงยังไงก็ได้ครับ แต่ผมมีวิธีอยู่มันเป็นประมาณนี้นะฮะ คือผมจะใช้อย่างนี้ คือใช้แปรงของ Redwing นะฮะ หรือไม่ต้องของ Redwing ก็ได้นะ ของอะไรก็ได้นะฮะ <coughs> ลงคือผมจะลงนี้ โดยการบีบมิ้งออยนะฮะ ใส่แปรง ลักษณะนี้นะฮะ แล้วเราก็ทา นี่นะครับ ถามว่าเอามือลงอ่ะ เอามือลงได้เลยไหม ก็ได้ครับ แต่เวลามือลงเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราป้ายเห็นไหมฮะ ปื๊ดแรกเนี่ย มันจะเป็นก้อน นะฮะ ประมาณนี้ ซึ่งผมก็เลย ใช้วิธีผมก็คือประมาณนี้ฮะ จะลง ลงเอาบีบนะฮะ แล้วก็ละเลงละเลงหน่อย เวลาลงเนี่ยมันจะทั่วนะฮะ อย่างดูนะฮะ คู่นี้ยังไม่ได้ลงนะฮะ เวลาลงก็ปัดไปได้เลยนะฮะ ลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ มันจะไม่ค่อยเป็นก้อนนะฮะ คือจะลงในเฉพาะรหัสที่มันเป็น แปดหนึ่งหนึ่ง กับ แปดหนึ่งหนึ่งห้า นะฮะ ลักษณะประมาณนี้ เพราะว่าพวกนี้ลงแบบมัน มันจะหนา แล้วมันจะเข้มไปนะฮะ อ่า นี่ เห็นไหมฮะ คืออย่างที่บอกถ้าเป็นสีดำหรือว่าสีอื่นอะไรเงี้ยครับ ใช้มือเลยก็ได้ไม่เป็นไรครับ สีดำหรือว่าเป็นรุ่นที่ไม่ได้ลงแล้วมันเข้มอะฮะ นี่เมื่อกี้รอยรอยมือนะเห็นไหมมันจะค่อนข้างเข้มนะฮะ ผมจะใช้เป็นมิ้งออย ลงกับคู่กับแปรงนะฮะ เป็นลักษณะนี้ ถามว่าผลลัพธ์สุดท้ายท้ายสุดมันก็ออกมาลักษณะเหมือน แล้วมันต่างไงใช้มือ มันก็มันก็ต่างตรงที่ว่าความเนียน ความไม่เป็นก้อนนะฮะ มันจะต่างกันลักษณะนี้ แล้วก็ปัดไปให้ทั่วเลยนะฮะ เพราะว่าแปรงเราเราทาไว้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งนี้จะเลอะมิ้งออย ครึ่งนี้ไม่เลอะ อาจจะเลอะบางๆ เราก็ปัดไปเหมือนทั้งคู่เลยครับ ลักษณะนี้ รองเท้าเหมือนศิลปะนะฮะลง ลงแบบไหนก็ได้นะฮะไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะตามใจเรารองเท้าเรานะฮะ แต่ผลที่ว่ามันออกมามันจะสวยหรือเปล่านะครับ นี่ลักษณะนี้ จริงๆมีคลิปทำความสะอาดนะเดี๋ยวไว้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ เห็นไหมฮะถามว่าสีมันก็จะนวลๆไม่ได้ว่าเข้ม มากนะ อันนี้คือขัดแล้วนะฮะ ขัดแล้วมีการขัดขัดมาแล้วแต่ว่าไม่ออกอย่างนี้เราก็ ใช้แล้ว ตัวมิ้งออยนั่นแหละฮะ มันพอลบได้อยู่นะฮะเราก็ใช้ตัวมิ้งออย ถูประมาณนี้เห็นไหมฮะ อืมเห็นไหมฮะจากด่างๆนี้มันก็ช่วยได้นะครับทำให้สวยขึ้นมาได้ จริงๆขัดผมก็ลองขัดแล้วนะตรงนี้เอาเอาแปรงขัด กับพวกน้ำยาอะไรพวกนี้มัน ตอนมันแห้งมันก็ ให้ตอนมันเปียกมันก็หายนะฮะแต่พอมันแห้งมันก็เป็นอีก นะฮะเราก็ทำอย่างนี้เอา เห็นไหมฮะจากเมื่อกี้ที่ว่าเป็นรอยดินดินก็ จะดีขึ้นนะครับ แล้วปัดไปเรื่อยๆ มันเหมือนการได้เป็นการลงบวกปัดไปในตัวนะครับเวลาเรา ลงแบบนี้ครับ อย่างที่บอกครับไอการลงเนี้ยมันใช้ ผมจะใช้อยู่แค่สองรหัสนะฮะหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งห้านะฮะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆมันไม่มีผลเท่าไหร่นะฮะเอามือ มือลงไปได้เลยนะฮะอันนี้เป็นมิ้งออยของ พี่จอนนะฮะให้ไว้ก็ใช้งานดีนะฮะ ให้ด้วยซื้อด้วย ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้คือ ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ลงได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงฮะ เป็นลักษณะนี้ นี่ครับแล้วคนถามแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับแปดหนึ่งหนึ่งห้าเหมือนกันไหม มันต่างกันยังไงนี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้นี่คือแปดหนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งห้านะครับ หนึ่งหนึ่งในสีมันจะเน้นน้ำตาลเข้มนะฮะเข้มทั้งตัว นะจะเป็นโทนแบบน้ำตาลเข้มโทนออกไปหาดำนิดๆเข้มจนเกือบดำ <laughs> นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าก็จะออกสีแดงๆเป็นเหมือนพวกสนิม อ่าเป็นด่างๆเนี่ยนะฮะก็แล้วแต่ชอบนะ ผมได้หมด ผมเล่นได้หมด ดูความต่าง โอเคขอบคุณมากครับ